ก็เข้าสู่ช่วงชำแหละเพลง Family ของ SARAN นะครับผม เอาจริงเพลงนี้แบบดราม่ามากๆอ่ะ และคือสิ่งที่ เอ็ม วี มันสื่อกับแบบเนื้อหามันมีความแบบ มันถึงจะเป็นเหมือนพูดถึงคนละเรื่องนะ แต่จริงมันมีความทัชกัน มันแบบ มันเหมือนกันอ่ะ มันแบบพยายามจะสื่อในแง่มุมเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย โดย SARAN ที่เขาแบบพยายามจะสื่อแบบไอ้เหี้ยกูชีวิตต้องตื่นมาทำงานหนักอะไรเงี้ย แล้วคือแบบต้องทำไปเรื่อย เพราะว่าแบบไม่หวังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะและคือ เอ็ม วี นี่คือสื่อแบบเป็นแบบเข้าใจไหมคนทำงานแล้วโดนไล่ออกแล้วคือแม่งเครียด แล้วก็แบบอะไรที่แม่งไม่เคยทำไม่เคยสูบบุหรี่แบบไม่เคยอะไรที่ทำไม่เคยทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะสุดท้ายแม่งก็ทำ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 แม่งเพราะแม่งเครียดไงแล้วลูกแบบโหลูกป่วยหนัก แล้วคือดราม่ามากๆแล้วคือเพลงมันพยายามจะสื่อให้คนแม่งต้องสู้ชีวิตอะไรแบบนี้ คือคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตอ่ะ ใครจะจากคุณไปคือวันนี้คุณต้องทำตัวเองให้มันดีที่สุดอ่ะพยายามแบบ มีวินัยกับตัวเองอะไรเงี้ยโหแล้วมีท่อนนึงที่บอกว่าอะไรนะศิลปะในอินเทอร์เน็ตมีค่ายิ่งกว่าแท่งทองพูดถึง เอ็น เอฟ ที ป่ะเนี่ยอ่าคือแบบมันมีความดราม่ามันมีความแบบ อินด้วยน้ำเสียงอะคือน้ำเสียงเอ่อ เค หก วาย เนี่ยคือน้ำเสียงเขาพาเราอินไปกับเพลงมากท่อนที่เขามาแรปอะคือเสียงเขาดีมากแล้วทำให้เรารู้สึกอินไปกับเพลงอะแล้วคือแบบฟังแล้วมันละมุนมากเขาแรปแบบ ดีอะ คือเราแบบเหมือนดึงตัวเองเข้าไปในเพลงแล้วคือชีวิตมันแบบเหมือนชีวิตของคนทำงานเนาะคือแบบมันเป็นเหมือนชีวิตในครอบครัวที่ในครอบครัวเราต้องเจออะไรแบบนี้ก็คือคนทำงานมีคนป่วยมีคือแบบมันเหมือนสื่อความเป็นในครอบครัวขึ้นมาทำให้แบบเฮ้ยเราต้องรักครอบครัวรักตัวเองรักอะไรให้มันมากกว่านี้นะอะไรเงี้ยคือเพลงมันดีมากนะมันดีมองได้หลายแง่มุมมากนะครับผมแต่คือในหลายแง่มุมคือออกสื่อออกมาได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยยิ่ง เอ็ม วี นี้ผมชอบมากสไตล์การทำ เอ็ม วี แบบเนี้ยมันค่อนข้างทำให้เราเข้าใจ เอ็ม วี พยายามเข้าใจสิ่งที่พยายามอยากจะสื่อออกมาว่าเป็นยังไงเพราะมันมีซับไตเติลมาด้วยว่าแบบมีบทสนทนาอะไรกันอะไรเงี้ยทำให้เราเข้าใจ เอ็ม วี ได้ง่ายนะเออคือแบบ ดีมากๆไม่คิดว่าซันเขาจะมาทำเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่นะเอาจริงมันแบบเป็นการเล่าเรื่องแบบโอ้โหดราม่าของชีวิตจริงๆอ่ะแต่คือก็ทำออกมาได้ดีมากอ่ะอ่าปกติเขาจะทำเพลงสไตล์มันๆอะไรกับแก๊งเขาเดือดๆแต่คือมาทำแนวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ SARAN ผลงานเขาดีทุกเพลงจริงๆนะครับผมโอเคแบบ พูดเร็วไปไหมเนี่ยแบบ แหมนักแรปเก่าไปมันก็จะพูดเร็วนิดนึงอะไรเงี้ย แบบก็คือสื่อแม่งให้แบบเราไม่ต้องสู้ชีวิตนะเว้ยคือเราต้องแบบผ่านไปต้องไม่ว่าจะเจออะไรอะเพราะว่าแม่งเข็มนาฬิกามันไม่มีวันย้อนกลับมันจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราต้องแบบสู้กับทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราแม่งต่อให้เรามีเงินสิบล้านอะแต่เมื่อไหร่ที่เราจะตายยมทูตเขาก็ไม่เอาเงินจากเราหรอกสุดท้ายเขาก็ต้องเอาชีวิตเราอยู่ดีนะครับผมเพราะงั้นก็ต้องสู้ในการทำงานเพื่อครอบครัวแล้วก็อย่าลืมคนที่เรารักในครอบครัวด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็ฝากไว้ได้แค่นี้แล้วกันของเพลงของศรัณย์เพลงครอบครัวถือว่าดีมากๆอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับผมยังไงใครมีเพลงอะไรก็แนะนำให้ผมมาทำ reaction ได้นะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นมีคนแนะนำมาแล้วแหละแต่ก็กำลังจัดคิวอยู่ว่าจะทำให้ตอนไหนนะครับผมแต่ทำให้แน่นอนนะครับผมโอเคแล้วกันเดี๋ยวเจอกันเพลงหน้ากันวันนี้ก็ see ya goodbye.